ฮะ
เข้าหลุม
ฮ่าร้อนจัง
โอ้ก็ใส่ซะขนาดนี้
ตามมันยังตามมาอีก
ไป
เออไหนไหนไหนยกกล้องไหนเลย
เอาเอาเลยค่ะมาเลยค่ะ
มาจากไกลอ่ะ
มาเลยจ้า
ไบเพชรบูรณ์
ครับผมสวัสดีครับ
ตามไบตั้งนานแต่เพิ่งมาครั้งแรกเนี่ย ถ่ายอะไรหลายหลายช็อตหลายช็อต
มาทำอะไรที่กรุงเทพครับ
กล้องนี้กล้องนี้
มันไม่หรอกมันช่องมันแคบไงคนมันเลยซ้อนกัน เราไม่ไปที่ที่มันกว้างกว่านี้
แต่แสงมันสวย
มันไม่มีแสงอะหมอ
แต่แสงสวยใช่ป่ะ
ไม่มันติดคนอะ ถ่ายไม่ได้
รูปประคำนะ
ได้ป่ะ
ไม่มันคือกล้องมันใหญ่ไงมันต้องยกไงแล้วมันยกแล้วมันชนคนอื่น
อ่ะหมอขยับมา
ไม้จงมาไม้จงมา
โอ
หมอห้มอขยับมาเลย
ใส่เสื้อเต็มตัวแล้วหล่อ
ยอมทนร้อนนะเนี่ยเพื่อให้ออกรูปออกมาสวย
โอ้ย
เอาป้าตุ๊กสวัสดีค่ะอ้าวไม่ใช่พี่ตุ๊ก เห็น เห็นแต่ปากเมื่อกี้ สวัสดีครับ
แต่ปาก
มาเข้ามาทุกคน เยี่ยมนะ
บาย
เห็นแต่ปากไง
บาย
เห็นแต่ปาก
ถ้าจะยืนไกลขนาดนั้น
เออเข้ามาออกมาอีกมันไกลไปแล้ว
ใกล้ไป
ไกลไปละ
ไบร์ทน้องก็ตื่นเต้นดูดิมือสั่นเลยอะครั้งแรกถ่ายกับไบร์ทอะ
อ๋อ
ตื่นเต้นอะ
ดูดูผลงาน
เออโอเค
เนาะ
อุ้ยบ้า
ไม่อ่านขยายอะ
โอเคโอเคโอเคนะ ไม่สั่น โอ้ยนี่บัง
เออ
เออ
เปลี่ยนท่าเลยเออ
สงสารกล้องที่ความไวไม่ได้ใช่ไหม
ใช้ความไวต่ำหน่อย
อะไรนะ
กล้องความไวต่ำเขาชัตเตอร์ไม่ทัน
ค้างไว้นานๆนิดนึงสงสารกล้องความเออ
แล้วไม่สวยก็เอาออก มันต้องรัวสักทีมันต้องมีสวยสักที
เอาหน้าขึ้นมานิดนึงเออนี่แหละ
นะ
พี่ถ่ายได้
ไม่ไม่ได้
เนี่ย
ได้แล้ว
ได้โอ๊ย
เออไม่ทันว่ะไปโอ้โหไปอย่าเร็วดิ
ไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นิดนึง
ไปต้องสงสารคนที่ไวอันดับเยอะ
ท่าแต่ละท่ายืนห้านาที
เออไหวทุกรูปเลยเพราะไวไปไวว่ะ
เอากล้องพี่บอลมาถ่าย
ก็พี่วันคืออะไร มือถือไง
ขอข้าวช่วย
ไม่คุณก็ไปดูว่าอะไรเนี่ย
นี่มาช่วย
อุ้ย
ตกใจ
แล้วอย่างไร ได้ป่ะ
ต้องกดหลายๆทีไง
บังไหมคะ
ตั้งสั่นดิตั้งสั่น
บังไหมบังไหม
กล้องเรามัน
พอกับวันเลย
กระเป๋ามันหนักกระเป๋ามันหนัก จริงป่ะ
เดี๋ยว
ไม่ได้
นิ่งเลย
ทุกอย่าง
ต้องค้างไว้ด้วยคุณดูด้วยนะ
เออเนาะ
ค้างใช่ไหมถ่ายเยอะไง กล้องนี้เหมือนแสงสว่าง ไหนมีสาว
ไม่รู้จะเอาตาอะไรดีอะ
เสาไม่มีรถนะคะ
ร้อนร้อน
ร้อนไหมครับ ร้อนปะ
รถก็โซน
คน
เพื่อความหล่อ
ตาหวานกล้องป้าหน่อยสิ
เฮ้ยท่าอะไรวะ
แต่ละ
ถ่ายไม่ทันละ
เข้ากล้องเข้ากล้อง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ก็ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอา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 ตาหวานเอาตาหวาน เอากล้องนี้ด้วยเอากล้องนี้ด้วยอุ้ย ทันเปล่า อันไหนเอาใหม่เอาใหม่เอาเลื่อยเลื่อยเอาเลื่อยไปเรื่อยหนึ่งสองสามเลื่อย อ๋อไม่ได้ถ่ายวิดีโอ
จะลงดีไหม
ชอนชัย
ทันไหมว่า
อุ้ยน่ารักเห็นเปล่าน่ารักน่ารัก น่ารักแหละ
ไปหา
หลับก็หัวกูพี่หมอ เดี๋ยวมี
โอ้โห
วันนี้วันท่าเลย
ได้แค่นี้
กรมเจ้าท่า กรมเจ้าท่า
ใส่ชุดแล้วมันองค์ลง
ไอ้ อยาก
step dance มันมาเลย
ถ้าเปรียบกับเมื่อเช้านะใครมาเมื่อเช้า
เช้านี้
ไม่เปรียบเมื่อเช้าเมื่อเช้าแบบสลึมมาก
ตื่นแล้ว
ลำอีกแล้วโอ้โห ลำตลอดเลยเนาะ
เดี๋ยว
นั่นต่อไหม เออเออเออ
อ่าจำได้แล้ว
กลับไปดูคลิป
เออสงสารพี่ฟ้า
โทรมา เอา ได้ไหม
ถ่ายเบียร์
พอทำรูปแล้วก็เหนื่อย
พอเกิดวันเลยว่ะ เบอร์พอกันเลยวัน มันเบอร์มือไงหน้าไม่เบอร์ มันจะเบอร์ที่เราพวกเรา
ในบ้านในบ้านในบ้าน
แล้วทำเองมันจะไม่เป็น
แน่
มันจะเป็นจะเป็นมันจะไว
ท่าอะไร
คู่แบบ อันนี้ไม่ต้องเห็นนะเห็นแต่ไฟ เบอร์ทุกอย่าง
พี่เรียนไปเลย
เหงื่อกระชากน้อง
ถ่ายคลิปไง
เอ้ยเอ้ย
นานๆหน่อยสิ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันเลยอ่ะ
ไม่ มันมีเสื้อยืดอ่ะ มันต้องไม่มีเสื้อยืด
เอามา
ว้าย
ไปยืด
ไปไปนั่งลง
เอาแบบเกาหลีไงมันจะโชว์ใช่ปะ
เอาเร็วเร็วเร็ว
ใครเป็นคนไปไม่ติด อยู่กับต่อ
นะมันต้องแบบ
หัวเราะเอง
เกาหลีมันต้องไม่มีเสื้อยืดใช่ป่ะเออ
เอาเอาประมาณไหนมาเป็น
เอานั่นเลย
เบอร์แหละ
แน่เรนเรนเรน
นี่
ไม่มันเห็นคนเดียว ได้เว้ย
โอ้ยเบอร์นะไว้ เหมือนเดอะฮักอ่ะ
มาแตกแล้วมาแตกแล้ว
จัด
หมอยิงยิงยิงไม่ยั้งเลยอะ
มือเมื่อยมากเลยก็มันหนัก
เออ
ไอ้ที่ติดกิฟต์อ่ะน่ารักอ่ะ
เปิดเหม่งเหรอ
แรงมากพี่ไอ้
เปิดเหม่ง
บอกอย่าถ่ายอย่าถ่าย
นี่
เอาไปก็ยิ้มให้เขาถ่าย
อ๋อหมายถึงตอน
ก็เขาจะถ่ายก็ต้องเอาให้หล่อที่สุดไง
ตอนแต่งหน้าไงไม่ใช่ตอน ตอนหลับตอนหลับไม่รู้เรื่อง
แล้วตอนหลับวะหลับไม่รู้เรื่อง
ตอนหลับรู้ตัวไหม
พรุ่งนี้บ่าย
สามสาม ยังไม่เลิกงานเลย
ไม่ใช่
สอบก่อนเหรอ
ใช่
นี่สอบภาษาอะไรไอ้สอบ
โอ้น่าจะมาถึงก่อนแหละถ้าอย่างนั้นอ่ะ ไม่รู้จะไปไหนอ่ะเฮ้ยกลับบ้านก่อน
สอบเสร็จกี่โมงอ่ะ
พรุ่งนี้สอบกี่โมง
เฮ้ยกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
ทำไมเราก็ไปเลือก
ไปโรงเรียน
บ่าย
เอาดิ
กี่โมง
สามบ่ายสาม
ไปโรงเรียนกี่โมง
เก้าครับ สอบเสร็จก็น่าจะสิบเอ็ด
กลับบ้านไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ามาด้วยเปลี่ยนผมมาด้วย
ไม่อาบหรอก
เปลี่ยนได้
ใช่ไหมนอน
ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วไงต้องมามาถ่ายสื่อ
สื่อใช่
หาไม่ได้แล้วไม่รู้ใส่เสื้ออะไรดี
เสื้อเยอะแยะซื้อให้ก็ไม่เห็นเอาไป
โอ้เยอะแยะ เต็มตู้แล้ว
ใช่ยังไม่เห็นสักทีนึงเลย
นั่น
ไม่
เสื้อ
ไหน
กางเกงก็ยังซื้อ
เขาบอกว่าไม่รู้จะใส่อะไรดีวันนี้โดน
ญี่ปุ่นเลย
เรื่องไม่ถูก
โดนโจะโดนโดนเลยโดนเลย
เยอะเกินเลือกไม่ห่วง
โดน
แฟนคลับส่งเยอะโดน
เลย เป็นสิบ
ไม่น่า
เลย
เลย
พูดเลยเห็นไหม
นะ
ไหนยังกางเกงรีวายก็ไม่ใส่กางเกงรีวายสองพันเก้าแล้วก็เสื้อ
ตัวหนึ่งเท่าไหร่นะพี่อ๋อยตัวละสามสี่พันใช่ไหม
ของพี่
อีกสี่พัน
ไปหาเลยไบร์ท
ใช่ไหม
ไม่ใส่ทุกตัวแล้วมั้ง
ป้าใหญ่บอกป้าใหญ่ตัวละหมื่นนะไบร์ทไปดูเลย
ยัง ซาร่าก็ยังไม่เห็น
สองตัวนะ
สองตัว
นี่ซาร่าก็ยังไม่เห็น
ซาร่ายังไม่เห็น
รีวายเป็นแจ็คเก็ตสีมูดด้วยไปหาดู
โอ้ยโดนฟ้องกันใหญ่
โปโลก็ยังไม่เห็น
มูดดี้อ่ะ
แล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
พลาดแล้วแหละ
ที่มาจากออสเตรเลีย
วูดดี้
แชปก็ยังไม่เห็น
ของที่ ยู อาร์ ตัวใหญ่ๆอ่ะเออบ้าน
ใส่แล้วหรือเปล่า
ไม่เห็นเลย
นะดูรูปไม่ดีเอง
นั่นนั่น
โอ้
ไม่จริง
ไม่เป็นคนแปะรูปทุกวัน
เอาเหรอ
ไม่จริง
ไม่แปะ
กลับไปรื้อ อย่านะเขามีถ่ายรูปเสื้อเก็บไว้ด้วยนะ
นี่รู้ไหมว่าแฟนคลับก็เช็คทุกวันว่าไบร์ทใส่เสื้อเขาหรือเปล่า
ใช่
แล้วจะไปเถียงเขาได้ไง
เนาะ ไปอ่ะอันไหนอยู่บนก็หยิบ โมโหไม่ถ่ายละ
ป้าใหญ่บอกตัวละหมื่นไม่ถ่ายแล้ว
ก็ถ่ายเบอร์ทุกรูปเลย
มืออย่าไม่นิ่ง
มือมือสั่นเบอร์ทุกรูปเลย
มาบ่อยๆใช่ป่ะ
หาสา
ใช่ ป้าใหญ่อะต้องมาบ่อยๆแล้วฝึก
เหมือนพี่ฝึกเหมือนพี่ยาใช่ไหมพี่ยานิ่งแล้ว
ดูดิพี่ยักษ์มาจนแบบแกแกรู้แล้วว่าต้องจับอย่างนี้
วันนี้พี่ยาเพิ่งไม่เพิ่งชัดใช่ไหม
ชัดไหม
พี่ยาเพิ่งชัดเหรอเพิ่งชัด
มันชัดมันเป็นบางรูปสามสิบชัดตั้งสองรูป
ไม่ถ่ายว่า
อะไรไหม
ไม่ใช่ใบไม่หยุด
ไม่หยุดนิ่งอะพี่ถ่ายไบร์ทที่มากกว่าคน
ไบร์ทไม่สงสารกล้องแบบนี่ไง
มันไม่ทันมันไม่เอาเหรอมัน
วันสิบสามล้านไปไหนแล้วอ่ะ
เอาเอาเห็นฟันแป๊ะ
น่ารัก
เปิดรัวมากเลย
น่ารักทุกวัน
ไบร์ทน่ารักทุกวัน
หมอถ่ายหมอคอทีก็ได้น้อย
ถ้าถอดเราไม่หล่ออย่าเพิ่งถอดเลย ไม่ตัวในมันเล็กจริงๆนะ
ลองเสื้อเราไหม
เออไว้อย่างนั้นละไหนลองเอาแบบ
เออถ้าอย่างเงี้ยโอเคอยู่ไม่ต้อง
เออเนาะ
โอ้โห
โอ้ยเหงื่อออกใครจะถ่ายทันอ่ะ
ได้ตอนที่ถอดเสื้อนี่แหละ
มองครบทุกกล้องว่า
โคตรเลยโคตรละเลย
มือชา โอ้โห
ใช่
เฮ้ยยะ ฉันก็ลืมไปว่ะที่มันถ่ายคลิปอยู่แถวนี้ฉันก็ไอ้ยะไอ้ยะอยู่
อย่าขาด เอาผ้าไปที่ไอ้นั่นน่ะ
อย่าให้หลุดมือนะ
เออ
ค้างไว้ดิทำอะไรก็ค้างไว้ ไปจดๆอ่ะไปช้าๆไปเรื่อยๆ ท่าเนี่ยหยุดอย่างเงี้ยเร็ว
ไม่ได้เว้ย
ก็ไปช้าๆทีนี้ค้างไว้อ่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ย
อ่ะเอายัง
กลับมาลิงไซส์ใหม่ ถอดเสื้อก็ไม่บอก ป้าทิ้งลิงไซส์ไปเลย กลับมาใหม่
เราโพสอย่างนี้มันอายตัวเองบางที
นี่คืออายอายแล้ว
นะ
นี่คืออาย
ดูลูก
เออ
เออขอฉันสักมั่งเถอะ
เอา
เอา
อย่าขยับตัว
ไปแล้วอ่ะไม่ทัน
นิ่ง
โอ้ย
กินไปเยอะอิ่ม
ไปกินอิ่มมายัง
โชว์ยังโชว์
เมื่อเช้าไปกินหมูปิ้งไม่กี่ไม้
หมูปิ้งมันเยอะมาก
กระเด็นออกมา
อุ้ยมัวไปนิดนึง
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
จาม
แจกไหมลูกแจก
แกแก
มี
โอ๊ยแต่รูปนั้นเรตติ้งดีมากอ่ะ
เออ
ทำไมอ่ะ
เอาลึกๆถอดเลยไหม
เดี๋ยวขอยืด ไม่ได้มานะ
เดี๋ยวค่อยไปเลือกเอาอ่ะ ถ่ายร้อย
ไปเดินมาใกล้ๆหน่อยพี่ซูไม่ได้ไว้ไม่ต้องมา ไม่ต้องซูมาพี่
เอาทางนู้นแล้วก็หันซ้ายหันขวา
หาในครบทุกกล้องหน่อยเลย
เนี่ย
ถ้าจับแบบเมื่อกี้มันเหมือน
มาบ้านเรามั่งเลย เออ ขอบ้างดิยุด
มาทางนี้บ้าง
โอ้โหสายย่าหน้า
โอ้ยโอ้ยดิ้น
เออเนี่ยแหละเนี่ยแหละอยู่เฉยๆเลยนะหนึ่งสองสาม ไหวว่าไม่ทันว่ะ
หนึ่ง
ไหม อุ้ยด้านละเออพอได้ก็ เบะไปหน่อยว่ะขอแท้รูปนึงแบบไม่เบะได้ไหมอ่ะ
ทำไมมันเบลอร์แบบนี้
เอาแบบไม่เบะรูปนึงได้ไหมอ่ะ
ครับยะมาแล้ว
เออเออไม่ไม่เอาแบบเท่ๆหล่อๆเลย เออหนึ่งสองสาม นี่
หนึ่งสองสาม
กล้องแกกว่าจะได้
ใช่ซัมซุงนะ
น้ำซุป